ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ปลูกที่เนี่ยฮะ นี่ค่ะพี่น้อง ปลูกปลูกใส่ห้าง แห้งพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่าละเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ปลูกที่เนี่ยฮะ อะไรลูกอะไร แม่ปลูก แม่ อะไรลูกอะไร แม่ปลูก แม่ นี่ค่ะพี่น้อง ปลูกปลูกใส่ห้าง
อ้าว แม่พูด
มันพี่พู
แม่ทำไมแม่
แม่ปลูกผัก
ปลูกผักกะเพรา
เขาเรียกปลูกอะไรไม่ใช่ลูกใบแมงรัก
แม่แมง
พ่อบ่น้อพี่น้อง พ่อพ่อก็สิได้อัน ออกสิบบาทค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาทำห้างแล้วกับ ใบแมงรักค่ะพี่น้องเนาะ ยายดวนก็สิมาปลูกค่ะ นี่ ยายดวนเตรียมดินไว้แต่เมื่อวานนี่ค่ะพี่น้อง
อ้าว แม่พูด
มันพี่พู
แม่ทำไมแม่
แม่ปลูกผัก
ปลูกผักกะเพรา
เขาเรียกปลูกอะไรไม่ใช่ลูกใบแมงรัก
แม่แมง
อะไรลูกอะไร แม่ปลูก แม่ เออ แห้งพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่าละเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ปลูกที่เนี่ยห้างเอาห้างใหม่ค่ะพี่น้อง ปลูกผักได้รวนไปตลาดวันเสาร์มื้อนั่นแหละค่ะพี่น้องจ้ะก็เลยซื้อมา เพิ่นว่าผักปลูกได้ก็เลยเอามา เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจะดูกระสีอันมาอันนี้ มาน้ำมาหัวพี่น้องเอ้ยนี่นี่มื้อนั้นยายดวนปลูกไว้ผักแป้นนะคะ แล้วยายดวนมีอันนี้อยู่เดี๋ยวยายดวนสิมาปลูกใส่อัน มันมีโจกน้ำแข็งอยู่ยายดวนมันมันบ่เหลือหลายยายดวนสิมาปลูกใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ้านยายดวนทั้งมันบ่อันนี้พี่น้อง นี่แหละค่ะ
อ้าว แม่พูด
มันพี่พู
แม่ทำไมแม่
แม่ปลูกผัก
ปลูกผักกะเพรา
เขาเรียกปลูกอะไรไม่ใช่ลูกใบแมงรัก
แม่แมง
อะไรลูกอะไร แม่ปลูก แม่ อะไรลูกอะไร แม่ปลูก แม่พามเลยพี่น้องนะเดี๋ยวยายดวนสิหาหยังมาปลูกอีกนี่มันมีอยู่อันข้างนึงเดี๋ยวยายดวนสิไม่เพราะว่าต้นหอมมันย่างอยู่นะคะพี่น้องเนาะปลูกผักสวนครัวกินเองปลดผักปลอด เป็นมันเป็นหินพี่น้อง หิน ปลูกก่อนซื้อมาแต่หมู่บ้านนี่พี่น้อง นี่มันก็จะมาปลูกนะคะ อันนี้ก็คือสีบออันนี้ เออ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินทานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายดวนสิมาปลูกผักบัวพี่น้องจ้ายายดวนซื้อมา ซื้อมาปลูกนี่ค่ะพี่น้อง ใบ อันนี้ผักเอื้อนไผ่ใบ ผักแมงลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะดูกระสีอันมาอันนี้ มาน้ำมาหอพี่น้องเอ้ยนี่นี่มือนั้นยายดวนปลูกไว้ผักแป้นนะคะ นะ เออ นี่มันก็จะมาปลูกนะคะ อันนี้ก็คือสีบออันนี้น้ำเลยพี่น้องนะเดี๋ยวยายดวนสิหาหยังมาปลูกอีกนี่มันมีอยู่อันข้างนึงเดี๋ยวยายดวนสิไม่เพราะว่าต้นหอมมันย่างอยู่นะคะพี่น้องเนาะปลูกผักสวนครัวกินเองปลดผักปลอดพี่น้อง แท่งมีแต่ของแท่งแท่งผัก
ไปด้วยไหม
ไม่เข้ามาทำไม
ไม่ไปหา
นี่นะคะพี่น้องเนาะ
ไปหาแม่ไง
โอ้ยเข้ามาไม่ต้องเข้ามาหรอก นี่มันก็จะมาปลูกนะคะ อันนี้ก็คือสีบออันนี้
อ้าว
โอ้
แม่พูด
อันนี้ปลูก
แม่ทำไมแม่
แม่ปลูกผัก
ปลูก ผักกะเพรา
เขาเรียกปลูกอะไรไม่ใช่ลูกใบแมงลัก
แม่แม่
ห้ามเลยพี่น้องนะเดี๋ยวยายดวนสิหาหยังมาปลูกอีกนี่มันมีอยู่อันข้างนึงเดี๋ยวยายดวนสิไม่เพราะว่าต้นหอมมันย่างอยู่นะคะพี่น้องเนาะปลูกผักสวนครัวกินเองปลดผักปลอด นี่ค่ะพี่น้อง ปลูกปลูกใส่ห้าง จ้า
นี่อะไรแม่
อันนี้เขาเรียก ไอ้งา
จะไม่ปลูกตรงนี้เหรอ
อันนี้แม่ปลูกต้นหอมแล้ว ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะดูกระสีอันมาอันนี้ มาน้ำมาหอมพี่น้องเอ้ยนี่นี่มือนั้นยายดวนปลูกไว้ผักแป้นนะคะ พี่น้องจ้าเพราะว่า มันอันนี่เนาะ ก็ใครกูบ่ปลูกกินพี่น้องเอ้ยซื้อเพิ่นกะ เนาะซุมื้อนี้อิหยังกะแพงเพิ่นมันขาด
ยิ้ว ว้า
ห้ามเลยพี่น้องนะเดี๋ยวยายดวนสิหาหยังมาปลูกอีกนี่มันมีอยู่อันข้างนึงเดี๋ยวยายดวนสิมาเพราะว่าต้นหอมมันย่างอยู่นะคะพี่น้องเนาะปลูกผักสวนครัวกินเองปลอดผักปลอด อะไรลูกอะไร แม่ปลูก แม่ นี่ค่ะพี่น้อง ติดกันก็ออกเนาะค่ะพี่น้อง สิปลูกที่ในจักหน่อยสิมาปลูกนี่ค่ะพี่น้อง ใบ อันนี้ผักเอิ้นไผ่ใบ ผักแมงลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปลูกผักอยู่ลูก
จริงเหรอ
จ้า
แม่ไปเก็บที่ไหน
เอาแม่ก็ซื้อมาที่ลูก นี่พี่น้อง ปลูกใบ ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะดูกระสีอันมาอันนี้ มาน้ำมาหอพี่น้องเอ้ยนี่นี่มือนั้นยายด่วนปลูกไว้ผักแป้นนะคะ งานครัวเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกผักกินเองยายด่วนปลูกอยู่หลังบ้านยายด่วนเนี่ยค่ะพี่น้อง ว่าได้ไปปลูกใส่ นี่ กับบริวารบริเวณหลังบ้าน นี่ค่ะพี่น้อง ติดกันก็ออกเนาะค่ะพี่น้อง สิปลูกที่ในจักหน่อยปักลูกลึกๆพี่น้องจักหน่อย อันนี้ค่ะพี่น้อง ปลูกผักสวน พ่อบ่น้อพี่น้อง บ่พ่อก็สิได้อัน เอา
แม่ไปหาแม่เลย
เออเออเข้ามาเข้ามา นี่แหละค่ะพี่น้อง มันอันเนาะมันอันน้อยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ้าเพราะว่า มันอันนี่เนาะ ก็ใครกูบ่ปลูกกินพี่น้องเอ้ยซื้อเพิ่นกะ เนาะซุมื้อนี้อิหยังกะแพงสวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินทานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายดวนสิมาปลูกผักบัวพี่น้องจ้ายายดวนซื้อมา ที่เอามาห้างใหม่ค่ะพี่น้อง ปลูกผักยายดวนไปตลาดวันเสาร์มื้อนั่นแหละค่ะพี่น้องจ้าก็เลยซื้อมา เพิ่นว่าผักปลูกได้ก็เลยเอามาพี่น้องจ้าเพราะว่า มันอันนี่เนาะ ก็ใครกูบ่ปลูกกินพี่น้องเอ้ยซื้อเพิ่นกะ เนาะซุมื้อนี้อิหยังกะแพงแล้วยายดวนมีอันนี้อยู่เดี๋ยวยายดวนสิมาปลูกใส่อัน มันมีโจกน้ำแข็งอยู่ยายดวนมันมันบ่เหลือหลายยายดวนสิมาปลูกใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ้านยายดวนเพื่อเอามาห้างใหม่ค่ะพี่น้อง ปลูกผักยายดวนไปตลาดวันเสาร์มื้อนั่นแหละค่ะพี่น้องจ้าก็เลยซื้อมา เพิ่นว่าผักปลูกได้ก็เลยเอามา นี่ค่ะพี่น้อง ปลูกปลูกใส่ห้าง อะไรลูกอะไร แม่ปลูก แม่สิบบาทค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวดูกันมาทำห้างแล้วกับ ใบแมงลักค่ะพี่น้องเนาะ ยายดวนก็จะมาปลูกค่ะ นี่ ยายดวนเตรียมดินไว้แต่เมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องพี่น้อง เพราะว่า มันละมันอันอันน้อยพี่น้องจ้ะ น้อยนึงเนาะค่ะ
อ้าว
ปลูกค่ะ
แม่พูด
ให้พี่ฟู
แม่ทำอะไรแม่
แม่ปลูกผัก
ปลูกผักกะเพรา
เขาเรียกปลูกอะไรไม่ใช่ลูกใบแมงลัก
แม่แมง
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจะดูกระสีอันนี้อันนี้ มาน้ำมาหอพี่น้องเอ้ยนี่นี่มือนั้นยายด่วนปลูกไว้พักแป้นนะคะ นั่งมันบ่อันนี้พี่น้อง นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินทานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายด่วนสิมาปลูกผักบัวพี่น้องจ้ะยายด่วนซื้อมา ที่เอามาห้างใหม่ค่ะพี่น้อง ปลูกผักยายด่วนไปตลาดวันเสาร์มื้อนั่นแหละค่ะพี่น้องจ้ะก็เลยซื้อมา เพิ่นว่าผักปลูกได้ก็เลยเอามาพี่น้อง